สวัสดีครับทุกท่านเจอผมอีกแล้วนะครับชาย Brownie Estate นะครับวันนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศบรรยากาศมาที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมได้ที่สวยๆมากนะครับราคาดีด้วยทำเลดีด้วยแถมติดรั้วมหาลัยแบบนี้นะครับราคาแบบดีสุดๆเลยตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่อำเภอสามชุกนะ
และที่เห็นตึกด้านหลังของผมนะครับก็คือมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิเขตสุพรรณบุรีมีนักศึกษาและอาจารย์รวมกันทั้งหมด สามพัน กว่าคน ชุมชนติดรั้วรอบข้างมหาลัยก็จะเป็นตลาดมีเซเว่นมีบิ๊กซีมีโลตัสมี ซี เจ
นี้เนี่ยเป็นเส้นที่เข้ามาจากเส้นสามสี่ศูนย์นะครับชัยนาทสุพรรณบุรีนะครับจากกรุงเทพเนี่ยเข้ามานิดเดียวเองนะจากกรุงเทพประมาณเนี่ยประมาณร้อยกว่าโลเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงที่นี่ด้วยนะครับเรามีที่สวยมากนะครับเดี๋ยวจะพาเดินมาดูนะครับ คือตรงนี้นะเส้นนี้เนี่ยเขานอกจากจะมีพวก เซเว่นบิ๊กซีโลตัสแล้วคาเฟ่ร้านอาหารชื่อดังจะอยู่เส้นนี้หมดเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มของพวกนักศึกษานะครับหอพักอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงนี้หมดเลยแต่ที่ดินที่จะพาดูวันนี้เนี่ยก็คืออยู่ในซอยตรงด้านนี้นะครับที่คุณเห็นเป็นสแลนด้านนี้นะครับสแลนอยู่เนี่ยเนี่ยก็คือเป็น ซี เจ นะครับกำลังจะมาตั้งแล้วพื้นที่ตรงนี้นะหนึ่งไร่นะครับเขาซื้อตารางวาละ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทนะไร่ละสิบสองแต่เรามีที่ที่ห่างจากตรงนี้แค่ห้าสิบเมตรนะครับในตารางวาละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองถูกกว่ากันเกือบสามเท่าแล้วติดกับถนนคอนกรีตเส้นหลักด้วยนะสิบแปดเมตรนะครับเป็นที่ที่แบบพัฒนาแล้วมามากมากไฟมีน้ำพร้อมติดถนนเส้นหลักด้วยราคาหมื่นกว่าบาทต่อตารางวาเท่านั้นเองมาผมพาเดินเข้ามาดูในตัวที่กันเมื่อกี้เราพาไปดูด้านนู้นนะที่เห็นคุมสแลนนะนะครับหนึ่งไร่เนี่ยเขาจะทำ ซี เจ นะครับ ตรงนั้นน่ะเขาขายละตารางวาละ สามหมื่น บาทแต่ควรเดินมาประมาณห้าสิบเมตรก็คือที่แปลงนี้ที่เราจะขายนี่แหละพื้นที่สิบสองไร่ตารางวาละหมื่นกว่าบาทนะครับถูกกว่ากันเกือบสามเท่าอ่ะเออราคาดีมากแล้วอยากให้ดูครับว่าเป็นที่ราคาหมื่นกว่าบาทต่อตารางวาโดยที่เขาพัฒนาหมดแล้วนะครับถนน ที่หน้าที่ดินน่ะหน้ากว้างอยู่ที่สิบแปดเมตรเลยนะแล้วก็ทางเดินเข้าไปข้างในครับเขาจะเป็นพวกโครงการหมู่บ้านนะครับมีทั้งหมู่บ้านมีทั้งหอพักนะครับเข้าไปด้านนี้ได้นะครับไฟฟ้าก็มีแล้วนะครับและที่สำคัญที่ก็ถมไว้แล้วด้วยในพื้นที่สิบสองไร่นะครับเขาถมไว้แล้วอยู่ที่ประมาณ เกือบสามไร่พวกนี้ถมไว้แล้วนะครับแล้วก็ยาวไปด้านหลังเลยเนื้อขอบที่นะครับจะยาวตามตัวที่เป็นตัวบ้านนะครับยาวไปด้านหลังนะครับหน้าที่ดินน่ะหน้ากว้างอยู่ที่สี่สิบหกเมตรนะครับแล้วลึกยาวไปนู่นเลยครับด้านบ้านหลังสุดท้ายเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเมตรเป็นที่พื้นที่ที่เกือบสี่เหลี่ยมเลยนะครับแล้วอยากให้ดูว่านี่ ที่เห็นปักสีแดงสีแดงนี่อันนี้เขาเพิ่งซื้อไปนะครับอันนี้งานกว่าๆอันนี้เขาขาย สองหมื่น กว่าบาทนะแต่ตรงนี้เนี่ยสิบสองไร่นะครับราคาหมื่นกว่าบาทราคาดีแบบดีสุดๆผมถมให้แล้วด้วยส่วนหนึ่งเกือบสามไร่นะครับหรือใครอยากจะถมเพิ่มนะครับหรือว่าจะทำทำกำแพงกันดินเพิ่มเนี่ยมาคุยเรื่องรายละเอียดกับทางเจ้าของได้นะเพราะเจ้าของอ่ะได้ซัพพลายเออร์ที่ถูกมากทั้งเรื่องทำรั้วกำแพงกันดินหรือว่าถมดินด้วยนะครับ ซึ่ง แปลนนี้นะครับเจ้าของเคยแปลนมาแล้วนะครับวางแผนไว้แล้วแล้วก็ออกแบบให้ให้สเก็ตออกมาแล้วว่าตรงนี้จะเป็นอะไรนะครับเขาก็จะทำเป็นแบบแนวอ่าเป็นหอพักเนาะ อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยครับให้เช่าแล้วก็เด็กก็อยู่รายล้อมนะครับตรงกลางอ่ะเขาก็จะเป็นแบบพวกตลาดให้เช่าแล้วก็จะมีโซนที่ไว้นั่งกินอยู่ตรงกลางนะครับที่จอดรถอ่ะได้เยอะมากแล้วเขาวางไว้เนี่ยถนนหน้ากว้างถึงสิบแปดเมตรเลยนะจอดรถได้หลายร้อยคันเลยเดี๋ยวขึ้นแปลนให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งผมมองว่าแปลนเขาก็สวยดีเหมือนกันนะครับอีกแบบนึงนะครับใครที่แบบทำเจ้าของโครงการหมู่บ้านอยู่นะครับคือที่แปลงนี้เนี่ยราคาค่อนข้างดีนะครับคุณมาทำโครงการหมู่บ้านหรูก็ได้นะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาก็เต็มแล้วนะครับพื้นที่สิบกว่าไร่เนี่ยคุณไม่ต้องพัฒนาอะไรเพิ่มเขาพัฒนาให้หมดแล้วมาทำมาทำโครงการหมู่บ้านหลังละสี่ล้านห้าล้านเนี่ยตรงนี้มีตลาดอยู่เหมือนกันนะครับจับกลุ่มพวกครูอาจารย์ก็ได้หรือว่านักศึกษาก็ได้นะครับต่อมานะครับใครที่แบบว่าเอาแบบกินนิ่มๆเลยนะครับซื้อมาแบ่งล็อกขายนะครับแบ่งล็อกละสองร้อยตารางวานะครับก็ขายให้กับคนที่อยากได้พื้นที่สร้างบ้านเองนะครับเออขายตารางวาละ สองหมื่น นะคุณซื้อหมื่นกว่าๆมาแบ่งถนนแล้วก็ขายตารางวาละ สองหมื่น นะเขาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งด้วยเหมือนกันครับถ้าเกิดถามว่าซื้อที่แปลงนี้เนี่ยทั้งหมดสิบสองไร่แล้วใกล้กับมหาลัยเนี่ยซื้อไปทำไมนะครับอย่างแรกเลยถ้าเกิดคุณซื้อเก็งกำไรเนี่ยอันนี้คุณได้กำไรแน่นอนเพราะว่าปกติที่ที่พัฒนาแล้วมีถนนคอนกรีตหน้ากว้างสิบแปดเมตรมีไฟแล้วมีท่อระบายน้ำหมดแล้วเนี่ยเขาไปขายตารางวาละหมื่นกว่าบาทนะครับปกติ สองสามหมื่นอัพเพราะว่าติดกันด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ก็สามหมื่นแล้วใช่ไหมครับซื้อเก็งกำไรก็ได้ข้อที่สองนะครับนักพัฒนา developer นะครับสามารถมาทำตลาดนัดหรือเป็น community mall ก็ได้นะครับอาจจะเป็นหาร้านชาบูร้านหมูกระทะชื่อดังเนี่ยมาลงอยู่ตรงกลางนะครับด้านด้านหลังเนี่ยเป็นแบบแนว residential นะครับจะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์จะเป็นหอพักก็ได้อยู่รายล้อมอยู่ด้านหลังเนี่ยพื้นที่สิบกว่าไร่เนี่ยได้สบายแน่นอนครับสำหรับคนที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็คือเรื่องทำเลที่ตั้งนะครับทำเลที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ข้างๆกับมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคล สุวรรณภูมิเขตสุพรรณบุรีเลยนะครับห่างกันประมาณห่างจากประตูทางเข้าเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองรอบข้างนี้เป็นเป็นตลาดหมดเลยนะแล้วเป็นพื้นพื้นที่ที่เขาแบบพัฒนามาหมดแล้วด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับมันห่างจากถนนเส้นหลักชัยนาทสุพรรณบุรีเนี่ยห่างกันแค่ห้าร้อยเมตรนะครับไปตลาดสามชุกเนี่ยประมาณแค่ห้านาทีเท่านั้นเองนะครับเป็นพื้นที่ที่แบบว่ามันเป็นโซนแบบเด็กมหาลัยเนาะแล้วมันถูกพัฒนามาหมดแล้วด้านหน้ามีถนนหน้ากว้างสิบแปดเมตรต้นถนนคอนกรีตนะครับไฟฟ้าก็มีแล้วแล้วก็มี ตัว อะไรนะ แล้วก็มีตัวท่อระบายน้ำให้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับในราคาที่ดีมากพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบหก เมตรเลยนะครับแล้วก็ลึกยาวไปประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตรเขาถมไว้แล้วให้เกือบสามไร่เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะถมเพิ่มหรือทำกำแพงกันดินน่ะเจ้าของก็รู้จักกับซัพพลายเออร์นะครับสามารถมาคุยรายละเอียดกันได้ด้วยนะครับข้างหน้าที่ ซี เจ เช่าอยู่นะครับตรงนั้นน่ะเขาขายไปในราคาที่ สามหมื่น บาทต่อตารางวานะครับแต่ที่ดินแปลงนี้ สิบสอง ไร่เขาขายในราคาแค่หมื่นกว่าๆเท่านั้นเองถูกกว่ากันเยอะมากเลยนะครับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคุณสามารถติดต่อตรงกับทางเจ้าของได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง contact ของเจ้าของไว้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมชาย Brownie Estate ครับ